สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้พบบ่าวลำปางตามข่าวมาให้กันอีกแล้วครับวันนี้เราก็จะมาตามข่าวข่าวเรื่องราวเกี่ยวกับราคาน้ำตาลนั่นเองครับเพราะว่าอินเดียได้มีการสั่งห้ามส่งออกน้ำตาลและคาดว่าจะยินยอมให้มีการส่งออกน้ำตาลอีกครั้งหนึ่งก็คือเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสี่ และเราก็พบว่าราคาน้ำตาลในประเทศอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐต่อตัน ขณะที่ราคาส่งออกน้ำตาลเบอร์ห้าอยู่ที่ เจ็ดร้อย เหรียญสหรัฐต่อตัน และน้ำตาลต่างๆโรงงานจึงยังมีความต้องการที่จะส่งออกน้ำตาลมากกว่าขายภายในประเทศนั่นเองครับ เราพบว่าในปี สองพันยี่สิบสาม ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นั้น ปริมาณน้ำตาลของอินเดียลดลงมาก ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากฝนที่ค่อนข้างแย่ในช่วงเดือนมิถุนายน และแม้ว่าช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนั้น ฝนจะเริ่มดีขึ้น และมีผลทำให้อ้อยโตขึ้นได้อีก แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าจะผลิตน้ำตาลได้น้อยกว่า สามสิบ ล้านตันนั่นเอง ซึ่งหากเป็นเช่นนั้น รัฐบาลก็จะยิ่งเข้มงวดกับการระงับการส่งออกน้ำตาล โดยเชื่อว่ารัฐบาลจะยอมให้มีการส่งออกน้ำตาลได้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อผลิตน้ำตาลได้ไม่น้อยกว่า สามสิบสี่ ล้านตันนั่นเองครับ การที่สภาพภูมิอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยดังกล่าวมีผลต่อการผลิตอ้อยของไทยและอินเดียมากเป็นหลัก ส่งผลให้ปริมาณน้ำตาลที่ออกสู่ตลาดโลกลดลง ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ปกติ เมื่อมีการคาดการณ์ว่าน้ำตาลจะลดลงดังกล่าว ก็จะมีส่วนในการผลักดันให้ราคาซื้อขายน้ำตาลปรับตัวสูงยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งปรากฏการณ์ที่ราคาน้ำตาลสูงกว่า ยี่สิบ เซนต์ต่อปอนด์นั้นเกิดขึ้นเพียง ห้า ครั้งในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา จึงเป็นไปได้ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะส่งผลให้การสั่งซื้อน้ำตาลชะลอลง และหลายๆประเทศก็จะใช้น้ำตาลที่มีอยู่แทนการสั่งซื้อน้ำตาลเพิ่มตัวอย่างเช่น ประเทศจีนซึ่งเป็นผู้ซื้อน้ำตาลทรายดิบรายใหญ่ของโลกที่มีการนำเข้าน้ำตาลทรายดิบน้อยลง จีนยังคงมีน้ำตาลในสต็อกอยู่ในระดับหนึ่ง จึงไม่ถูกกดดันให้เร่งรีบในการซื้อน้ำตาลใหม่มากนัก อย่างไรก็ตามเราก็พบว่า Central South Brazil สามารถผลิตน้ำตาลได้เพิ่มสูงขึ้น โดยอยู่ในระดับที่ใกล้เคียง สี่สิบ ล้านตัน จึงคาดได้ว่าในระยะสั้นและระยะกลาง ราคาน้ำตาลจะแกว่งตัวอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด เซนต์ต่อปอนด์นั่นเองครับ นี่ก็เป็นข่าวข่าวที่เราเอามาพูดและก็เล่าให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้รับฟังกันนะครับว่าปีนี้ราคาอย่างไรก็ต้องดีขึ้นอย่างแน่นอน เราก็ให้รีบไปดูแลปรับปรุงอ้อยของเราให้ดีนั่นเองครับ ขอบคุณมากครับที่ก็มารับชมและก็รับฟัง สุดท้ายนี้เหมือนเช่นเคย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ